เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครับหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้าออกนะครับเป็นบ้านหลังริมสุดมีความเป็นส่วนตัว มี3ห้องนอน2ห้องน้ำครับมีเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน มีครัวไทยครัวนอกนะครับบวกซิงค์ล้างจานเช่นกันนะครับ มีทีวีให้ด้วยนะครับ55นิ้วแล้วก็ชุดโฮมเธียเตอร์นะครับ แอร์3ตัวตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องซักผ้าให้หมดเลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับหลังนี้คุ้มๆครับ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติสวนระยองครับใกล้โลตัสบ้านฉางโรงพยาบาลบ้านฉางใกล้สนามบินอู่ตะเภาครับ ขายอยู่ในราคา 2,800,000 บาทนะครับเนื้อที่ 59.3 ตารางวาครับอยู่หมู่บ้านวริศรานะครับหลังนี้ภายในสวยงามครับ ก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบมุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านนะครับ ทีวีตู้เย็นให้ครบๆเลยครับ มาแต่ตัวหิ้วกระเป๋าเขาอยู่เลยครับพร้อมอยู่บรรยากาศก็ดีนะครับร่มรื่นเป็นหลังริมสุดด้วยนะครับให้ความเป็นส่วนตัวสูง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ